เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ขอเสียงต้อนรับให้กับสุดยอด guest จากไต้หวันของเรา คนแรกครับเป็น player สาย cool สายหนุ่มหล่อจากไต้หวันคุณเอ เสียงมาเสียงมา
เอ๊ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้อีกหนึ่งท่านครับน้องอยู่
และ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรามาพบกับสาวสวยสุดโมเอของเรานะคะ เรียกได้ว่าส่งตรงมาจากไต้หวันเช่นเดียวกันนะคะ ขอเชิญพบกับคุณโม
Momo แบ่งแยกเสียงได้ชัดเจนมาก คุณเอสนี่เสียงสาวๆคุณ Momo นี่เสียงหนุ่มๆนะฮะ
ใช่บอกแล้ว
เดี๋ยวผมบอกให้ ผมมั่นใจว่าไม่มีใครอยากได้ผมไปยืนเป็น
โมเอมาก โอเค
เอาละครับผมรบกวนคุณเอสนี้ครับ
ไป
และเนื่องจากเราสองคนครับมีความสามารถในการ speak ภาษาจีนต่ำเตี้ยมาก ไม่ถึงผมไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้เลยมากกว่า
ขอ summon guest อีกหนึ่งท่านครับผมกับล่ามของเราน้องโก้คร
น้องโก้นะคะ
ับ
ค่ะ
เอาละมาอยู่ตรงนี้ทั้งทีคงไม่ใช่แค่ถ่ายรูปเฉยๆแน่ๆขอคุยกันนิดนึงแล้วกัน
สัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะจะได้สนิทกันมากขึ้นอ่ะมา
จ้าจ้า คำถามแรกเลยแล้วกันครับก่อนอื่นเลยอยากให้แนะนำตัวให้น้องๆชาวไทยเพื่อนๆชาวไทยให้รู้จักกันสักนิดนึงครับผม
ค่ะ
好，大家好，萨瓦迪卡，我是第一次来泰国，然后我是 H。大家好，昨天去吃了泰国东西，觉得非常好吃，觉得很开心。
ค่ะก็สวัสดีค่ะเอชค่ะเพิ่งจะมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ
ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
และเมื่อวานได้ลองไปทานอาหารไทยแล้วรู้สึกอร่อยมากๆเลยค่ะฝากตัวด้วยนะคะ
งา ใช่เลยค่ะ
ขอเสียงคุณเอสหน่อยครับ ท่านต่อมาครับผมเชิญครับ
Momo ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
我是 Momo，然后就是也是第一次来泰国，非常非常紧张。然后昨天跟 H 一起去 7-Eleven 买了很多很多零食。
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Momo ค่ะ มาประเทศไทยครั้งแรกเหมือนกันนะคะ และก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เมื่อวานได้ไปเซเว่นกับเอชมาและได้ลองขนมไทยหลายๆอย่างเลย อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะไปเซเว่น ที่จีนก็มีมะ อ๋อแต่ว่าขนมอะไรหลายอย่างไม่เหมือนกันอ๋อเก๋ๆวันนี้คอสเป็นใครกันบ้างครับเนี่ย
ไม่ขนม ไทยไง เปิด คือจะบอกว่าขอเสริมนิดนึงนะคะเปิดตัวมาก็พูดเรื่องของกินกัน
ทั้งคู่ด้วยนะใครมีเตรียมของกินมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เตรียมมาแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะโอเคค่ะ
นะ วันนี้คอสเป็นใครกันบ้างครับ
ขอให้ใครกันบ้างคะ
我今天扮演的是《梦一百》的这个游戏里面的雪国王子格雷西亚。
อ่า
ค่ะ วันนี้ H Cosplay เป็นเรเซียจากเกมยูเมร้อยนะคะ
ค่ะ
มีใครเล่นเกมร้อยผัวอ่ะโทษครับอยู่ไม่ร้อยบ้างฮะ
อยู่ไม่ร้อย
มีนะโอ้ย
The Gang
อ๋อมีแต่แก๊งจริงด้วยนะฮะเตรียมมาพวกนี้เลย
มี the gang มี the gang อ่ะโอเคค่ะคุณ
ผมว่าสั่งครับ
Momo ค่ะ
那我今天扮演的角色是《Love Live Sunshine》里面的 Ruby。
Love Live Sunshine ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยิน
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นคุโรซาวะ
ใช่ค่ะ
ลูบี้จาก Love Live Sunshine นั่นเองตอนแรกผมเตรียมลูกอมมาด้วยนะฮะผมประทับใจฉากนี้ในเรื่องมากเลยที่เอาลูกอมล่อลูบี้ออกมา แล้วก็สุดท้ายอัชเชอ ตอนแรกเตรียมมาแต่ทีมงานบอกมึงอย่าเล่นนะ
ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
โอเค เนื่องจากการคอสเพลย์ของทั้งสองท่านเนี่ยน่าจะยาวนานมากเพราะว่าเราเห็นผลงานกันมามากมายเหลือเกิน
ค่ะ ถามนิดนึงแล้วกันเนาะกี่ปีนะคะแล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการที่ทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยเริ่มคอสเพลย์กัน
จ้าจ้า
扮演到现在大概是10年吧，然后一开始是就是朋友他们先去开始扮演，然后我只是在旁边负责提东西那种朋友，然后我大概提了1年多，觉得好像很好玩，后来就一起办了。
ค่ะคอสเพลย์มาประมาณ10ปีแล้วค่ะ จริงๆคืออยู่วงการคอสเพลย์มานานแล้วค่ะ แต่ว่าแรกๆเนี่ยเป็นเหมือน helper ที่ถือกระเป๋าถือของแล้วก็ใช่แล้วก็แบบคอยเซตวิกให้เพื่อนค่ะและหลังๆผ่านไปประมาณปี2ปีก็คิดว่าเอ้ยเพื่อนๆดูสนุกจังเลยอ่ะเราน่า
เป็น support ค่ะ
อ๋อ
จะลองดูใช่ค่ะก็เลยคอสเพลย์ค่ะ
อยากสนุกบ้าง ค่ะ
จากเป็นผู้ช่วยให้คนอื่นเป็นดาวตอนนี้เราขึ้นมาเป็น star แล้วนะฮะ
เป็น star บ้าง
เก๋ๆอ่ะคุณ Momo ครับ
ค่ะ
我本来就是去活动都是去买本子的，然后有一次就是朋友有拍很多 cosplay 的照片，就看到我很喜欢的一个角色是 One Piece 里面的 Chopper，然后我就想说啊，我好像也可以试试看，然后从之后就一直玩下去。
ตอนแรกใส่วันพีซไปเดินชายหาดเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆ คือคอสเพลย์มาประมาณ 7-8 ปีค่ะ
อ่า
ค่ะ จริงๆ ตอนแรกไปที่งานคอสเพลย์เพื่อซื้อสินค้าแอนิเมชันอะไรอย่างนี้
ครับผม
หรือไม่ก็photobook
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้ววันหนึ่งเห็นเพื่อนถ่ายรูป มีคนคอสเพลย์เป็นชอปเปอร์จาก One Piece ค่ะ
อ่า
แล้วเขาคิดว่า เอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ เรามันน่าสนใจมากเลย เราก็น่าจะทำได้บ้างนะก็เลยคอสเพลย์ตั้งแต่นั้นมาค่ะ
อืม อ่าก็เลยคอสเพลย์เป็นชอปเปอร์
ครับผม
ตามเพื่อน
คนหนึ่งจากผู้ช่วยคนอื่นเป็น
ใช่ค่ะ
Cosplayer คนนี้จากลูกค้า
จากลูกค้ากลายเป็นคอสเพลเยอร์อ่า
กลายเป็นคอสเพลเยอร์โอ้โห อ่ะไหนๆก็มาในวันนี้ครับมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่ามีการขนสินค้ามามากมาย
ค่ะ
ขายของกันหน่อยครับวันนี้ขนอะไรกันมาบ้างครับ
我这次带的几乎都是 poster，然后就 Token 兰姆，然后 Yume，还有什么？最近啊，梦一百的海报，然后还有一些 I 7 跟 Ensemble Stars 之类的海报。
ค่ะวันนี้เอาโปสเตอร์มาขายเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถลงไปดูที่บูธได้ค่ะ ซึ่งหลักๆที่เด่นๆเลยมีโปสเตอร์จากยูไมร้อยนะคะ แล้วก็มีโทเค็นลัมบุค่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆเกมที่ยังไม่เข้าไทยนะคะ สามารถลงไปอุดหนุนได้นะคะ
อ่า
แน่นอนครับผมราคาพิเศษด้วยนะครับย้ำอีกครั้งว่าราคาพิเศษคือแพงกว่าเดิมเป็นพิเศษครับไม่ใช่สิ
นี่จะช่วยขายไหม
โอเค
โอเคค่ะคุณ
มาที่คุณ Momo บ้างครับ
Momo ค่ะ
我这次带商品带好多，然后主要最新的是 Kumamiko 的 photo book，然后还有 Love Live，比较特别是 Love Live，然后因为它有 DVD ROM，然后还有一个是 Shinobu 的，我很喜欢，忍也忍，对啊，因为它好重，所以赶快帮我买走， <laughs> 谢谢。
ค่ะ วันนี้นะคะขนสินค้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ สามารถลงไปดูที่บูธได้เพราะว่ามันเยอะแบบอธิบายไม่หมดนะคะ
โอเค
และข้อเด่นๆที่เด่นๆรอบนี้คือมีphotobook ใหม่ล่าสุดจากเรื่องคุมามิโกะค่ะซึ่งเป็น
อืม อ่า
photobook พร้อมโปสการ์ดเล็กๆค่ะ
โปสการ์ด
ใช่ค่ะ แล้วก็มี photobook จาก Love Live ด้วยค่ะ ซึ่งเป็น limited นะคะ
อ่า
เรามีขนมานิดเดียวค่ะ แล้วก็ซึ่งใน
อืม
photobook นั้นมี ROM แถมด้วยนะคะ
มีซีดีมี DVD แถม
ใช่ค่ะ มี
อ่า
DVD ROM แถมค่ะ แล้วก็มีชิโนบุด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้ขนชิโนบุมาเยอะมาก ก็เขาบอกว่าหนักมากเลยช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ วันนี้ถ้าซื้อสินค้าของ Momo นะคะ ก็จะมีแถมการ์ดคริสต์มาสนะคะให้กับทุกคนที่มาซื้อเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สามารถลงไปอุดหนุนได้นะคะ
อ่า
นะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งครับว่าตอนนี้ก็ยังทันนะครับสามารถลงไปอุดหนุนได้มีของแถมด้วยนะฮะ
โอเคนะคะอีกคำถามหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
มีอะไรฝากถึงแฟนๆชาวไทยที่มาเจอเราในวันนี้บ้างคะ
因为我第一次来，然后觉得就是这边人还蛮热情，觉得很开心。然后刚刚看到这边特别有扮梦一百来的，觉得啊好开心，就是同个作品。
ค่ะเขารู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยต้อนรับได้อบอุ่นมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญได้เห็นกลุ่มคนที่คอสยูเมร้อยเหมือนกันค่ะเขารู้สึกดีใจและประทับใจมากๆเลยค่ะ
อืม โดนแน่ <laughs> ขึ้นมาโดน service แน่
那其实我一直都很想要来泰国，然后本来预计明年要来，可是就很突然这次被邀请，然后就觉得啊，好兴奋，好兴奋，而且在圣诞节可以跟大家一起过，非常开心。
ค่ะเขาบอกว่าจริงๆอยากมาประเทศไทยมานานมากแล้วและตอนแรกมี plan จะมาปีหน้าค่ะและจู่ๆรอบนี้ถูกเชิญมาเป็น guest ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยและดีใจที่สุดคือได้ฉลองคริสต์มาสกับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนค่ะ
อ่า
โอ้โห น่ารักมากๆครับผมเอาละฮะ ตอนนี้ผมสอบถามทีมงานนิดนึงว่าพร้อมหรือเปล่า
ทีมงานว่าไงคะ โอเคนะ โอเค โอเคนะคะ ในระหว่างที่ทีมงาน
กำลังเก็บโต๊ะอยู่
เตรียม set up นะคะยังไงตรงนี้เนี่ยเซลฟี่กันดีกว่า
ขอถ่ายรูป จ้าจ้า แน่นอนนะครับผมน้องๆทุกท่านครับที่อยู่บริเวณด้านหลังครับผมรบกวนครับขอความกรุณามาด้านหน้าเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันทั้งสองท่านสักนิดหนึ่งครับสองท่านนี้ครับคือคุณ Momo และคุณเอชนะครับผมจากทางไต้หวันสอง player ชื่อดังเลยทีเดียว เราจะมาถ่ายรูปคู่กันกับทุกคนเพื่อภาพนี้ครับจะไปประกาศสู่ชาวโลกให้รู้กันว่า
เดินเข้ามาเลยค่ะ เดินเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามา
COSCOM ของไทยเนี่ยเป็นอีเวนต์ระดับโลกเหมือนกันมาเพราะฉะนั้นน้องๆครับกรุณามาด้านหน้านิดนึงครับถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยจ้า ก่อนที่จะถ่ายรูปคู่กันรู้สึกว่าน้องๆทุกท่านอยากถ่ายรูป guest มากกว่านะฮะ
อยากถ่ายรูป guest มากกว่า เดี๋ยวเชิญถ่ายรูป guest ทั้งสองท่านก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเซลฟี่กัน
จ๋าจ้า โอเคงั้นผมก็เดินออกก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าสำหรับคนที่กำลังอยู่บริเวณด้านนอกของฮอลล์นะครับ สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ อีกไม่กี่วินาทีเราจะเริ่มมีการแจกลายเซ็น guest meet and greet ถ่ายรูปคู่จับไม้จับมือโอบกอดกันได้ใกล้ๆตรงนี้ฮะ ส่วนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายรูปเซลฟี่กรุ๊ปกันหนึ่งนิดนึงฮะ
ตากล้องพร้อมไหมคะ
ตอนนี้ตากล้องพร้อมครับลั่นแฟลชกันอยู่ด้านหน้าเต็มไปหมดเลยฮะ
ของเราของเรา
มีความสุขมากเอาไว้ของเราของเรา
ตากล้องหาย
เดี๋ยวสักครู่นะฮะระหว่างนี้ผมขอใช้หน้าที่ในทางไม่ชอบด้วยเช่นกัน เตรียมมาเพื่องานนี้เลยนี่คือบรรยากาศงานCOSCOM นะครับผมของวันคริสต์มาส คนแน่นหนาขนาดตาเลยทีเดียวฮะ
รอตากล้องสักครู่นะคะ ตากล้องไปซื้อเลนส์อยู่หรือเปล่า
แล้วก็กำลังติดต่อกับทางแคนนอนครับบอกว่าประกอบอะไรคอมให้หน่อย
เดี๋ยวรอ
น้องยูทำหน้าที่ไปก่อนนะลูก
ค่ะ
ใช้หน้าที่ในทางไม่ชอบอยู่
ได้ค่ะ รอบที่แล้วพี่ก็ใช้หน้าที่ในทางที่ชอบค่ะ ใช้เต็มๆเลยค่ะ นี่มันขี้โกงกันชัดๆพี่ครูไหลเปิดไหลเปิด เดี๋ยวมันเซ็กซี่
ฮึบกลับมาก่อน
โอเค มานะคะอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่กันนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าหากว่าคิดว่ามองถึงเห็นไม่เห็นตัวเองแน่ๆนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ชูนิ้วขึ้นมา นิ้วที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของเรานะคะ ไม่เอานิ้วกลางนะ ห้ามไว้ก่อน โอเค
น้องๆที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับมาอยู่ตรงกลางได้นะครับจะไปถ่ายรูปร่วมกันด้วยแล้ว
เอา
มา
พี่ครู
หา
เข้ามา
เข้าด้วยเ
โอเค พร้อมไหมข้างหลังพร้อมไหมคะ ด้านหลังพร้อมไหมคะ พร้อมนะ อันนี้ถ่ายธรรมดาใช่ไหมคะ โอเคเอาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
อยากได้จิตวิญญาณหน่อยฮะเงียบกริบเลยทีเดียวเดี๋ยว 1 2 3 มาเฮพร้อมกัน 1 2 3เฮ้
อีกรอบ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 
ต่อไปวิดีโอนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนคึกคักคึกคักต้องปักกิ่งกันยาวๆฮะ วิดีโอนะจ๊ะมา
วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะพร้อมนะ
พร้อมมา1 2 3 เย้
หนึ่งสองสาม
สุดยอดพรบคอมพิวเตอร์ผ่านแล้ว
นี่ก็ขยี้จัง
โอ้บันทึกเสียงด้วยสวยแล้วกู โอเค
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากๆครับส่วนอันนี้ครับผมใครที่มีคูปองรับลายเซ็น meet and greet guest ของเรานะฮะมาต่อแถวกันได้ที่บริเวณด้านขวามือของทุกท่านนะครับผม